เด็กโด้อ้มึงยูไส่แม่งเหลือตัวเดียวนี่แย่โคตรหลอนทำมันยูขวาได้ใช่เนาะฮันแน่เรียบร้อยเจอ็ละมันเห็นไปละจะขึ้นได้ใช่ไหมวะเกินยางเกินไม้เลย เขอซื้อขึ้นหมดเล้โอ้อยาง่คือมาดังแ้มแ็่แม่ครอบครัวมันอยู่ถ้าจะจุดเดืองไปนะ่าจะบ้านหลังนะไปค่ยนั่งลงนั่งลงแล้วตรงไหนเขาเบิ่งเบิงพื้นที่กำบังเขาปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้าสวยไน่เด็น ใายมันเป็นใช่มันเป็นทางนาขึ้นมีต้นไม้สองต้นบังเกิดตัวนั้นไก่บอจากส่วนควร,รยื่นไปเลยส่เจ้าซิบนกแต่มันเป็นอะไอยู่ในบังเกิดที่เสียเปียงนะอ๋อบังเกิดมันมีฟองเยี่ยมมันน่าจะเห็นอะไรบ้ ไราเรียนเกียรกันสิจ้าลองดก่อนฟองมาดีอยู่ใกล้กันดีใกล้กันกาจ้าไปยุ่งีนจ้าเช้เฮือกเงินเฮ a t เนเฮ็ดเออชั้งสองเลยม้ออ

<laughs> อย่ามัน <laughs> บอกไปตั้งแต <laughs> ่เม <laughs> ื่อกี้มันคือไปหาสิบเอองานไมหานิบทีบอกไปว่าจะเอาปืนอย่างนั้นแล้วคือดอนบ่าเห็นเอาปืนสั่งงนจริงมันเสกสั่น <laughs> อย่า